สวัสดีครับ วันนี้มาทำอาหารโฮมเมดกับmemynarongนะครับ สำหรับเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันจะเล่าวิธีทำไปด้วยนะครับ แล้วก็บอกว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้าก็จะเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ ตอนทำอาหารนะครับ จะมีเสียงแค่ตอนทำอาหารเลย นะครับ มาดูเวอร์ชันนี้กันนะครับว่า วัตถุดิบสำหรับเมนูวันนี้ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ อ่ะเราก็ต้องเกริ่นก่อน ถ้าเห็นจากปกชื่อคลิปแล้วเราก็จะรู้ว่าเมนูอาหารวันนี้เป็น Beef tataki นะครับ ถ้าตัวผมให้คำนิยามจากที่ดู เมนูนี้มานะครับ ผมก็ดูจากคลิปยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆนะครับ ที่เป็นพวก vlog อะไรเงี้ย ก็ ผมให้คำนิยามมันว่าเป็นยำ เนื้อละกันเนาะ ผมก็ไม่ได้รู้จักตัวเมนูมันมากนะครับ แต่ว่าอยากลองทำโฮมเมด ทานเองอะไรอย่างนี้ นะครับ อ่ะ เกริ่นมาสักนานเรามาบอกกันเลยดีกว่าว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ มาถึงเมื่อกี้ ผม หั่นหอมแดงไปแล้วนะครับ ก็เป็นหอมแดงลูกใหญ่นะ ที่ผมเลือกเพราะกินแล้วมันเต็มคำดีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นมะเขือเทศนะครับ ส่วนตัวอันนี้ผมมองว่ามะเขือเทศจะเลือกลูกใหญ่หรือลูกเล็กก็ได้นะครับ อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ส่วนตัวที่เลือกลูกใหญ่เพราะมันมีน้ำมะเขือเทศครับ มันน้ำมันจะได้ลงไปใน ตัว Beef tataki ด้วยนะครับ ต่อมาเราก็สไลด์กระเทียมครับ ก็สไลด์ให้บางที่สุดเท่าที่ ไหวเลยนะครับ จะได้กินแล้วมันจะได้ไม่ฉุนมากนะ เวลาอยู่ใน Beef tataki นะครับ หลังจากหั่นกระเทียมนะครับ เราก็เตรียมผักชีนะครับ เอามาโรยเพื่อความสวยงามขึ้นมาอีกนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ เอาจริงในผักในบรรดาเนี้ย ตัวที่ ควรจะใส่ก็มีแค่สามตัวแรกนะครับ หอมแดง มะเขือเทศ แล้วก็กระเทียมนะ รสชาติมันจะได้ครบ แต่ใส่ผักชีด้วยก็ดีครับ ส่วนเนื้อนะครับ อันนี้ด้วยความที่โฮมเมดเนาะ จริงๆถ้าเลือกเนื้อดีๆมาก็จะ ดีมากนะครับ ยิ่งอร่อยนั่นแหละ นะครับ แต่ว่า ส่วนตัวผมซื้อเนื้อตลาดมานะครับ ราคาไม่แรงมากนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนื้อ Beef tataki เนี่ยเรา จะทานข้างในดิบนะครับ หรือว่าแรนั่นเองนะครับ ส่วนข้างนอกเนี่ยจะกรอบ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคลุกเนื้อเนี่ยจะใช้ไฟแรงมากนะครับ ก็เลยมองว่าเออในเมื่อข้างในมันดิบเรา มันไม่ได้เหนียวมาก นะครับ ถ้าเนื้อตลาดเนี่ยมันจะมีปัญหาตอนทำสุกเนี่ยมันจะเหนียวมากนะครับ แต่ว่าถ้าเรา ทานเมนูนี้เราก็ลดค่าเนื้อไปก็ได้ นะครับ เพราะเราทานข้างในดิบอยู่แล้ว นะครับ ก็นำเนื้อเป็นสเต็กนะครับ ขนาดผมเอาความหนาประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ก็ให้พี่ที่เขียงเขาตัดให้ นำมาโรยเกลือกับพริกไทยแค่นี้แหละครับ ต่อมาก็นำมาย่างบนกระทะนะครับ ที่ ผมใช้ความร้อนสูงสุดเลยนะครับ เท่าที่เตา ผมจะทำไหวนะ ก็เนี่ยจะสังเกตว่าควันขึ้นนะครับ อ่าเอาไปลง เซียกับกระทะ ตอนแรกผมจะยังไม่ใส่น้ำมันนะ ก็หลังจากลงกระทะไปก็จะ ลง olive oil ลงไปนะครับ ให้กลิ่นมันหอมขึ้นนะ มาถึงตรงนี้ของคลิปแล้วนะครับ ก็ผมจะย่างให้ได้สีแบบ กรอบเลย เกือบจะไหม้ด้วยนะครับ แต่ว่าอย่าให้ไปถึงไหม้นะครับ ถ้าไหม้มันจะขมเนาะ เอาประมาณนี้แหละ ข้างนอกกรอบนะครับ ส่วนข้างในก็จะดิบ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมหั่นให้ดูนะว่าข้างในดิบประมาณไหนนะครับ ตรงขอบขอบเนี่ย มันจะสุกก่อนนะครับ จะสังเกตว่ามันไม่ดิบนะครับ อ่าเนี่ย แต่ข้างในเนี่ยจะยังดิบอยู่เนาะซึ่งไอ้ตรงขอบๆเนี่ยเอาไปกินต่างหากก็ได้นะครับ ถ้าจะจัดจานให้สวยเนี่ยก็จัดแต่ส่วนที่ ค่อนข้างดิบ นะครับ เอามาจัดจานนะ ก็จะได้ตามเมนูที่เราต้องการทำนะครับ ก็เลือกเนื้อทำหน่อย เพราะเราใช้เนื้อชิ้นใหญ่อยู่แล้ว นะครับ สุดท้ายเรานำวัตถุดิบทั้งหมดนะครับ มารวมกันเนาะ ก็เริ่มจากเรียงเนื้อให้สวยงามนะครับ อันนี้เน้นจัดจานเน้นถ่ายรูปสวยนิดนึงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายก็จะมี รูปสองรูปให้ดูกันนะครับ มีรูปตอนที่เตรียมวัตถุดิบกับรูปตอนที่จัดจานเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ มาถ่ายรูป เก็บไว้แล้วกันให้ดูสวยงามนะครับ ลง ไอ จี ได้อวดได้ นะครับ อันนี้เป็นรูปรวมวัตถุดิบนะครับ มีเพิ่มมาสามอย่างนะครับสำหรับซอสเนาะ ก็จะมีพอนสึนะครับ น้ำมันงา น้ำมัน olive oil นะครับ แต่จริงๆ ถ้าตามสูตรจริงๆ จำเป็นจะต้องมีน้ำมันพริกด้วยนะ แต่ว่า เราก็ไม่ได้หาไว้บ้านเรามีเท่านี้ผมก็เลยจัดเท่านี้แล้วกันนะครับ แต่ถ้าใครเอาไปทำตามนะ ก็ใส่น้ำมันพริกไปด้วยนะ ตอนแรกว่าจะใส่น้ำมันพริกเผาแล้วนะ แต่ว่าไม่ดีกว่านะครับ เอาแค่นี้ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะ มันจะขาดความเผ็ดนิดๆ นิดๆนะครับ สำหรับตอนจัดจานนะครับ ผมก็แค่ราดซอสลงไปเนาะ ก็สวยงามแหละ นะครับ ก็สุดท้ายฝากช่องmemynarongด้วยครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะ ยังไงก็ติดตามนะครับว่าเมนูวันหน้าผมจะทำอะไรอีกครับ เดี๋ยวไปดูรูป final กัน